เจ้าของตกกระจายคุณผู้ชมเปิดบ้านมาตอนเช้าเจอแขกไม่รับเชิญนอกจากไม่รับเชิญแล้วยังไม่ถามเจ้าของบ้านด้วยว่าให้เข้าได้หรือเปล่าพอเปิดประตูปุ๊บน้องเลื้อยสวนเข้าปั๊บแล้วก็หลบอยู่ตรงที่นอนแบบนี้เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปค้นหาหน่อยนะครับว่าน้องไปซุกอยู่ตรงไหนเห็นตัวดำๆเลื้อยไวๆไม่รู้ว่าเป็นงูอะไรสันนิษฐานไว้ก่อนอันตรายนี่แหละครับเจ้าหน้าที่เข้าไปแล้วเชื่อไหมหน่วยกู้ภัยอยุธยาเอามือเปล่าคว้าจับมับนี่แล้วก็ลากน้องออกมาใช้เวลาไม่นานครับประมาณสักห้านาทีเท่านั้นตัวเบ้อเริ่มเลยโอ้โหแล้วพยศด้วยนะเห็นลายแบบนี้ใจคอไม่ดีกลัวเป็นน้องจง
ค่ะ อืม
เออเพราะว่าลายเขาจะคล้ายๆกันนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดเจ้าหน้าที่สามารถจับด้วยมือเปล่าแล้วดูแล้วเนี่ยไม่ได้มีท่าทีว่าจะกลัวพี่กู้ภัยเป็นผู้หญิงด้วยนะเออที่จับ
ค่ะ
เออ
น้องหมับเข้าไปรู้ทันทีว่าตัวนี้ดุกับคูเก่งมากแต่พิษเนี่ยไม่มี
ค่ะ
อ๋อ
น้องเป็นงูสิงครับ
ค่ะ
หน้าตาก็จะคล้ายๆจงอางนี่แหละคุณผู้ชมจะตะครุบออกมาได้เอาเป็นงูสิงความยาวเกือบสองเมตรบางคนบอกว่าโอ้ยเนี่ยผัดเผ็ดนะอร่อยมากแต่บอกเอา
ดำเหมือนกันเลย
ว้าย
ไว้เลยนะกินไม่ได้
ค่ะ
น้องเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับงูสิงเนี่ยฆ่าแกงไม่ได้จับเลี้ยงไม่ได้ตีก็ไม่ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมถ้าเจอเมื่อไหร่แจ้งกู้ภัยให้ไปช่วยจับน้องออกมาปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับบ้านหลังนี้เลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ทับหกหก หมู่หนึ่งตำบลสามเรือนอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคุณธวัชชัยวัฒนพันธ์อายุสามสิบสองปีเป็นเจ้าของบ้านก็บอกนะครับว่าตอนนั้นเปิดประตูบ้านก้าวออกมาข้างนอกก้าวได้ก้าวเดียว
ค่ะ
แหมไม่ได้บอกเลยนะว่าขาไหน
ก้าวแรกไม่เป็นไร
ก้าวต่อไปงูเลื้อยเข้าบ้านแล้วก็ปรึ๊ดเข้าไปที่ห้องนอนเลยนะครับคุณผู้ชมงูสิงมาจากไหนก็ไม่รู้เพราะดูจากบ้านแล้วเนี่ยเขาก็ปูกระเบื้องเทปูนดูเป็นสัดส่วนดีไม่ได้มีพื้นที่รกร้างอยู่รอบๆแต่อย่างใดนะครับเนี่ยพาไปให้ดูจุดนี้เป็นห้องนอนนะปูฟูกเอาไว้แหมมันก็รู้ห้องด้วยนะขนาดไม่เคยเข้าไป
ว้าย ค่ะ ไปถูกอะ
เอ๊ะเอ๊ะหรือเคยเข้าไปแล้ว
เออ เคยสำรวจไปแล้วรอบนึง
เออเดี๋ยวแหละครับเลื้อยเข้าไปอ๋อเขาเปิดประตูทิ้งไว้นะพอมันเลื้อยเข้าไปมันก็ตรงดิ่งไปที่ห้องนอนพอดิบพอดีเลยทำอะไรไม่ถูกนะครับปิดห้องขังงูไว้แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเอาตัวน้องออกไปไม่มีใครได้รับอันตรายจากน้องงูสิงตัวนี้ย้ำอีกทีบ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์ทับหกหก นะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับส่วนอีกจุดหนึ่งผู้ใหญ่บ้านขนทุเรียนครึ่งตันไปแก้บนพ่อแก่พันล้าน
โอ
โอ้ย้
ย
ทีหลังบอกก่อนนะขนทุเรียนไปแก้บนเนี่ยบอกก่อน
อุ๊ย
อยากตามไปด้วย
จะไปช่วย
เออไปช่วยขนไม่ใช่อะไร
เดี๋ยวเอามีดไปเองจากบ้านเลย
เขาปลอกมาแล้วนะ
เออพอทาพอเขาลาเสร็จเนี่ยเราจะได้ช่วยกำจัดทุเรียนเอ่อไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นแบบ
ใช เดี๋ยวมันจะนิ่มหมดไง
เออกินไม่ทันเนี่ยคุณผู้ชมผู้ใหญ่แบนฮะหรือว่าผู้ใหญ่อิทธิพงษ์บัวสุขนะครับอยู่หมู่สิบสามบ้านห้วยเหมืองตำบลนาขาอำเภอหลังสวนของจังหวัดชุมพรแล้วช่วงนี้ทุเรียนใต้กำลังมาพี่กิ้งเออแถวบ้านเนี่ยขนทุเรียนใต้มาขายกันเต็มเลยนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะแล้วดูลูกครับโอ้โห
ค่ะ โอ้โฮ
ภูสวยหมดเลยอันนี้คัดมาเปล่าเนี่ย
ใหญ่โตมาก
โอ้โอ้ยบางอันแกะแล้วนะก็จะแก้บนก็ต้องแกะให้พ่อแก่ดูด้วยครอบครัวก็พากันเดินทางมาแก้บนพ่อแก่พันล้านที่วัดเขาโรตำบลเขาโรอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับขนทุเรียนหมอนทองห้าร้อยกิโลกรัม
โอ้โฮแต่ละลูก ค่ะ โอ้โฮ
อืม
เอาจริงๆทุเรียนใต้เนี่ยอร่อยไม่แพ้ทุเรียนตะวันออกเลยอะ
ค่ะ
เออเอามาแก้บนก่อนที่จะเอาทุเรียนทั้งหมดเนี่ยแจกให้กับชาวบ้านที่มากราบไหว้พ่อแก่
เห็นไหมบอกแล้วว่าควรต้องชวนเรา
ทีหลังต้องบอกนะ
เราน่าจะพลาดอะไรบางอย่างไปนะ
เออเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมผู้ใหญ่แบนก็บอกว่าตัวเองเนี่ยมีสวนทุเรียนอ๋อไม่ได้ไปเหมามาจากไหน
เออ เออ
เป็นเจ้าของสวนแล้วปีนี้ก่อนตัดทุเรียนบนบานพ่อแก่เอาไว้ขอให้ขายทุเรียนได้ราคาดี
อืม
แล้วก็ขายได้ราคาดีจริงๆ
โอ้โฮ
โอ้โหต้องบอกก่อนนะขายทุเรียนได้ราคาดีแล้วยังมีการกันทุเรียนส่วนหนึ่งคือครึ่งตันเอามาแก้บนพ่อแก่แสดงว่าปีนี้ผลผลิตดีมาก
ใช
อื่
ทั้งสวนขายได้ราคาดีแล้วยังกันอีกครึ่งตันมาถวายพ่อแก่แก้บนตามที่ขอเอาไว้บรรดานักเสี่ยงโชคก็เลยบอกว่านอกจากจะได้กินทุเรียนจากผู้ใหญ่แบนแล้วขอส่องทะเบียนรถหน่อย
ม
ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเข้ามาขอพรแล้วอ่ะเขาไม่ได้กลับไปนั่งงอมืองอเท้านะเขามาขอให้ขายทุเรียนได้ราคาดีผู้ใหญ่กลับไปก็ไปทำสวนทุเรียนอยู่ดี
ค่ะ จริง
อ๋อ
เออแล้วได้ผลผลิตดีขายได้ราคาดีก็รวยขึ้นนั่นเองไม่ได้นั่งรอโชครอลาภจากไหน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าคนแบบนี้สมควรที่จะเอาตามเยี่ยงอย่างนะครับคนที่เขาไปแก้บนทำบุญในวันเดียวกันกับผู้ใหญ่เลยขอส่องทะเบียนเกาะแต้มบุญของคนที่ขยันทำมาหากินหน่อย
ค่ะ
เออทะเบียนรถออกมาเป็นบล
บล
บอล
บอใบไม้ลอลิง
บอล
บลนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งห้า
อืม
แล้วทะเบียนชุมพรด้วยเออนี่แหละครับก็กลายเป็นทะเบียนรถที่หลายคนอยากจะเกาะแต้มบุญขอตามสักนิดหนึ่งแล้วเลขสวยด้วยนะ
อืม
เออเนี่ยห้าหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยพี่บอลตามมาสองปีกว่าแล้ว
เออ <laughs> มันมันออกแต่หนึ่ง
เข้าไหมคะ?
<laughs> ออกหนึ่งห้าใช่ห้าหนึ่งยังไม่ออก
ห้าแต่ห้าหนึ่งมันยังไม่ออกใช่ไหม เออเนี่ยอุ้ยตายแล้วอยาก
เออ
โอ้ทุเรียนสวนผู้ใหญ่แบนนะ
ช่วยปอกจังเลย
ภูใหญ่มากอะ
ฮะ
เออพูดใหม่ดีกว่า
อืม
อยากช่วยกินจังเลย <laughs>
ครับ
อัปเดต สามสิบสี่ เอช ดี App เวอร์ชันใหม่ มีรางวัลใหญ่รออยู่นะคะ